สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
รีซเจมส์กลับมาแล้ว ฟิตปั๋งจนโค้ชอึ้ง ใครคือฮีโร่ลับที่ช่วยเขาคืนสนาม ขณะเดียวกัน โรมาโน่รายงานสด Dortmund อยากได้อาเชียมปงจากเชลซี 2 ประเด็นใหญ่ที่แฟนสิงห์ต้องรู้วันนี้
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blue Inside ช่องข่าวของสโมสรเชลซีตัวจริงเสียงจริงสำหรับแฟนสิงห์บลูทุกคน วันนี้เรามีข่าวดีสุดยิ่งใหญ่จากกัปตันทีมเชลซีรีซเจมส์ที่กำลังคัมแบ็กแบบโหดมาก จากเด็กบาดเจ็บเรื้อรัง สู่ซูเปอร์แบ็กขวาที่ฟิตปรี๊ดลงเล่นต่อเนื่องยาวนานที่สุดในอาชีพค้าแข้ง และเขายังแฉเบาๆว่ามีบุคคลลึกลับในสโมสรที่เป็นส่วนสำคัญช่วยให้เขาอยู่ในสนามได้นานขนาดนี้ ใครกันนะ วันนี้เราจะเจาะลึกถึงเรื่องนี้ ไปครับไปฟังผมเล่าให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูประวัติโศกนาฏกรรมของรีซเจมส์กันก่อนครับ ผู้ชายคนนี้คือแบ็คขวาอังกฤษที่ดีที่สุดคนหนึ่ง แต่ชีวิตการเล่นของเขาก็พบเจอแต่อุปสรรคคือ ต้องอยู่โรงพยาบาลเสียเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่เดบิวต์กับเชลซีปี 2019 เขาต้องสู้กับอาการบาดเจ็บซ้ำซากและเรื้อรัง ที่ทำให้เขาหลุดทีมชาติอังกฤษไปหลายต่อหลายครั้ง สถิติมันฟ้องนะครับ ใน 6 ฤดูกาลกับเชลซี เขาลงเล่นรวมทุกรายการแค่ 124 นัด จากที่ควรจะมากกว่านี้เยอะ โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้ว 2023-2024 ลงไปแค่ 23 นัดในลีก แฟนเชลซีเริ่มถอดใจกับเส้นทางการค้าแข้งของเขาไปบ้างแล้วละเพราะทุกครั้งที่เขากลับมาก็จะมีอาการบาดเจ็บซ้ำแบบงงๆ มันคืออุปสรรคใหญ่ที่ทำให้เส้นทางอาชีพการค้าแข้งของเขาสะดุดมาตลอด แต่เดี๋ยวก่อนสิ่งมหัศจรรย์กำลังเกิดขึ้น เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเชลซีบุกถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 ในพรีเมียร์ลีก และรีซเจมส์คือฮีโร่ตัวจริง เขายิงประตูที่ 3 อย่างสุดสวย นี่คือประตูแรกของเขาในลีกฤดูกาลนี้ และที่สำคัญกว่า นี่คือช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดที่เจมส์รักษาความฟิตได้ ใช่แล้วครับ เขาลงเล่นต่อเนื่อง 5 นัดในทุกรายการ ไม่มีอาการบาดเจ็บ ไม่มีพักยาว ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของเขาเลยก็ได้ หลังเกม เจมส์ให้สัมภาษณ์กับเดอะซันสื่ออังกฤษ และคำพูดของเขาทำให้แฟนๆ ฮือฮาเขากล่าวว่า ผมกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะกลับไปอยู่ที่เดิม มันใช้เวลานานมาก แต่ผมรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นทุกเกม ผมมีความสุขที่ได้เล่นให้กับสโมสรฟุตบอลเชลซี และการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออีกครั้งทำให้ผมมีความสุข แต่ที่ทุกคนตื่นเต้นคือประโยคนี้ มีคนหลายคนเบื้องหลังคอยช่วยเหลือผม พวกเขารู้ว่าตัวเองเป็นใคร ผมมีคนในสโมสรที่ผมทำงานอย่างใกล้ชิด เขามีส่วนสำคัญมากที่ช่วยให้ผมยังอยู่ในสนามได้นานขนาดนี้ ว้าว คนในสโมสรที่ทำงานใกล้ชิด และมีส่วนสำคัญมาก นี่มันฮีโร่ลับชัดๆ แฟนบอลสิงห์บลูเริ่มกระซิบกันแล้วว่า ใครกันนะ โค้ชฟิตเนส กายภาพบำบัดคนใหม่ หรือแม้แต่เอนโซมาเรสกาที่ปรับโปรแกรมฝึกซ้อมให้เหมาะกับเจมส์ มันคือปริศนาที่ทำให้เราตื่นเต้นสุดๆ ตอนนี้สื่อและแฟนบอลกำลังคาดเดาต่างๆ นานาว่า บุคคลที่มีส่วนสำคัญคนนี้คือใครกันนะ บางคนคิดว่าน่าจะเป็นทีม medical ชุดใหม่ที่เชลซีเพิ่งอัปเกรดหลังจากเปลี่ยนแปลง บางคนชี้ไปที่ตัวเจมส์เองที่ปรับไลฟ์สไตล์ กินดี นอนดี ออกกำลังกายนอกโปรแกรม แต่เจมส์ย้ำชัดว่ามีคนในสโมสรคอยช่วยใกล้ชิด มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เชลซีแข็งแกร่งขึ้นทั้งทีมเลยก็ได้ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใคร เราหวังว่าจุดเปลี่ยนนี้จะยั่งยืนนะครับ เพราะรีซเจมส์ไม่ใช่แบ็คขวา เขาคือผู้นำกัปตันทีมที่เชลซีขาดไม่ได้ ตัดบอลเก่ง ส่งบอลแม่น ยิงไกลโหด และยังเป็นตัวอันตรายในการบุก ถ้าเขาฟิตทั้งฤดูกาล เชลซีลุ้นท็อป 4 แน่นอน นี่คือข่าวดีที่แฟนสิงห์บลูรอคอยมานานสำหรับความฟิตของกัปตันทีมคนนี้รีซเจมส์
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาพูดถึงดาวรุ่งที่กำลังมาแรงคนหนึ่งของเชลซี ที่เพิ่งทำให้แฟนบอลทั่วโลกต้องหันมามอง คงเป็นใครไม่ได้ในตอนนี้ ผมกำลังหมายถึง Josh Acheampong กองหลังวัย 19 ปี ที่เพิ่งยิงประตูแรกของตัวเองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมา ลองนึกภาพดูสิครับ เด็กหนุ่มจากอะคาเดมี่เชลซี ลงสนามเป็นตัวจริง แล้วยิงประตูแรกของเกมซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของเกมคืนวันนั้นเลยก็ว่าได้ มันทำให้แฟนบอลหลายคนเพิ่งรู้จักเขาเป็นครั้งแรก แต่สำหรับแฟนเชลซีอย่างเราๆแล้ว เรารู้ดีมานานแล้วว่าเจ้าหนูคนนี้เก่งแค่ไหน หากพัฒนาตนเองไม่หยุด เขาจะเป็นนักเตะที่มีศักยภาพระดับโลกเลยทีเดียวเลย ผมขอบอก แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ ข่าวลือที่เพิ่งรั่วออกมาแบบสุดๆ จากปากของ Fabrizio Romano ผู้สื่อข่าวสายเทพที่เชื่อถือได้ 100%โรมาโน่เพิ่งเปิดเผยในช่อง YouTube ของตัวเองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมัน พยายามเต็มที่สุดๆ เพื่อเซ็นสัญญากับอาเชียมปองในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟังดีๆนะครับ ขณะที่ Dortmund กำลังคุยกับเชลซี เรื่องการยืมตัวคานี่ชุกเวเมกาและอารอนอันเซลมิโนในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขาก็แอบถามถึงอาเชียมปองด้วย และไม่ใช่ถามเล่นๆนะ Dortmund พร้อมทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะยืมตัวธรรมดา ยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาด หรือแม้กระทั่งย้ายถาวร พวกเขาต้องการเจ้าหนูคนนี้จริง ๆ แต่เชลซีปฏิเสธแบบเด็ดขาดทำไมหรอครับ เพราะเชลซีมองว่าอาเชียมปองไม่ใช่ดาวรุ่งธรรมดา แต่เป็นนักเตะที่จะก้าวสู่ระดับโลกในอนาคตอันใกล้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาต้องการใช้งานเขาในฤดูกาลนี้แน่นอน โดยเฉพาะหลังจากที่ลีวายโควิลกองหลังตัวหลัก ได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาวในตอนนี้
ในที่สุดอาเชียมปองก็ได้โอกาสลงเล่นจริง ๆ แม้ว่าโทซินอาดาราบีโอโยจะกลับมาฟิตก็ตาม แต่เอนโซมาเรสกากุนซือเชลซี เลือกให้เจ้าหนูคนนี้เป็นตัวจริงในเกมกับ Nottingham Forest และผลงานก็คือ ยิงประตูแรกเลย นี่คือสัญญาณชัดเจนว่ามาเรสกาเชื่อมั่นในตัวนักเตะดาวรุ่งคนนี้มากขนาดไหน และแนวโน้มนี้จะยังคงไปต่อแน่นอน เพราะเชลซียังขาดตัวเลือกในแนวรับ Dortmund นี่แหละครับ ที่พิสูจน์ว่าพวกเขารู้จักนักเตะดีจริง ๆ เมื่อเห็นของดีก็ไม่ปล่อย ก็พร้อมที่จะสู้เพื่อดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม นี่คือเรื่องราวของ Josh Acheampong ที่กำลังจะเป็นดาวรุ่งดาวเด่นของเชลซี และอาจจะเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษด้วย แฟนบอลเชลซีอย่างเราคงตื่นเต้นสุดๆ ที่ทีมไม่ยอมปล่อยของดีออกไป เอาล่ะครับมาถกกันหน่อย คุณคิดว่า Josh Acheampong จะกลายเป็นกองหลังระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้ไหม คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ ใต้คลิปนี้
ข่าวต่อไป วันนี้เรามาพูดถึงดาวรุ่งเชลซี อีกคนหนึ่งที่กำลังกลายเป็นข่าวใหญ่ในหมู่แฟนบอลสิงห์บลูที่มีผลงานดีเหลือเกิน เมื่อยามมีโอกาสลงเล่น ใช่แล้ว เขาคนนั้นก็คือ มาร์กิล กองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปี ที่เพิ่งถูกเรียกตัวกลับจากยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์ และกลายเป็นตัวแปรสำคัญในทีมของเอนโซ มาเรสกา ลองนึกภาพดูสิครับ เด็กหนุ่มจากบาร์เซโลนาที่เคยถูกมองข้าม ถูกส่งไปยืมตัวช่วงซัมเมอร์ แต่ตอนนี้เขาลงเล่นให้เชลซีไปแล้ว 2 นัดติด แม้จะเป็นการลงสนามมาจากม้านั่งสำรองของทีม และยังไม่สามารถยิงประตูได้ แต่ผลงานของเขากลับน่าประทับใจสุดๆ จนนักวิจารณ์ชื่อดังอย่างอลันเชียเรอร์ ตำนานดาวยิงสูงสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องยกนิ้วให้ ย้อนไปนัดแรกของกิลกับเชลซี ในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลก่อนเบรกทีมชาติ ทุกคนคิดว่าเขาจะได้ลงแค่นั่งดูเพื่อนๆลงเล่นเท่านั้น แต่ไม่ใช่ เขาได้ลงสนาม และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ การเคลื่อนที่อันชาญฉลาดข้ามกรอบเขตโทษ ที่ดึงกองหลังหงแดงให้ตามไปด้วยทำให้เชลซีบุกทางฝั่งซ้ายได้อย่างสบายใจ สุดท้าย เอสเตวาวิลเลียน ก็เข้าไป touch in ประตูชัยที่เสาไกล ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่กิลดึงตัวประกบจากแนวรับของหงแดง หลงทางไปกับเขานั่นเอง หลายคนบอกว่าให้เครดิตเขามากไปไหม แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าการเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ของกิลมันช่วยให้ทีมได้ประตูจริง ๆ มันคือสัญชาตญาณของกองหน้าตัวจริง แม้จะไม่มีบอลอยู่กับตัว ก็ยังสามารถดึงตัวประกบตามไปด้วย เพื่อหลอกนำทางให้เพื่อนร่วมทีม เปิดที่ว่างจนเกิดผลดีกับทีมนั่นเอง แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือเกมล่าสุดกับ Nottingham Forest กิลลงมาในช่วงครึ่งหลัง เขาเข้าไปปั่นป่วนแนวรับ Forest ให้กังวลใจ จึงทำให้ชูเอาเปโดร ลงต่ำและสร้างสรรค์เกมได้เต็มที่ ผลคือเชลซีถล่มเจ้าบ้านไป 3-0 และกิลมีส่วนร่วมโดยตรงกับทั้งสองประตู
ประตูแรก Josh Acheampong มงลูกฟรีคิกเข้าประตู แต่เกิดขึ้นหลังจากกิลวิ่งไปดึงกองหลังฟอเรสต์ที่เสาแรกเพื่อเปิดพื้นที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมมงประตูลงโล่ง และประตูที่ 2 ก็มาจากที่เขาเรียกลูกฟรีคิกได้จากฝั่งตรงข้าม และเปโดรเนโตจัดการยิงเข้าไปอย่างงดงาม เขาได้รับโอกาสน้อยนิด แต่มาร์กิลก็มีส่วนร่วมใน 3 ประตูจาก 2 เกม นี่มันฟอร์มของตัวหลักชัดๆ เลยนะผมว่า และผลงานของเขาก็ได้รับคำชื่นชมจากกูรูหลายคน รวมทั้งไซมอน จอห์นสันจาก The Athletic เผยในคอลัมน์เช้าวันจันทร์ว่า กิลเคยไปพบมาเรสกาแบบตัวต่อตัว หลังซ้อมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เพื่อพูดคุยเรื่องฟอร์มที่ไม่ดีช่วงยืมตัว และถามว่าต้องปรับอะไรบ้าง เราไม่รู้ว่ามาเรสกาพูดอะไร แต่ผลลัพธ์ชัดเจน เกมกับลิเวอร์พูลได้ลง 16 นาที นัดกับฟอเรสต์ได้ลงครึ่งหลังเต็มๆ สถานการณ์กำลังไปทางที่ดีสำหรับมาร์กิลและเชลซีกำลังได้สมบัติล้ำค่าจากอะคาเดมี่บาร์เซโลนา นักวิจารณ์หลายคนชื่นชมว่ากิลไม่ใช่แค่ยิงประตู แต่คือสมองของกองหน้า การเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาด การดึงแนวรับ และสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม มันคือสิ่งที่เชลซีขาดหายมานาน เอาล่ะครับ แฟนเชลซีทุกคน มาร์กิลจะกลายเป็นตัวหลักถาวรของมาเรสกาในฤดูกาลนี้ไหม หรือเขาจะถูกส่งยืมตัวต่อเพื่อหาประสบการณ์เพิ่ม คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าคุณมองฟอร์มของเขายังไง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวเชลซีและพรีเมียร์ลีกแบบเรียลไทม์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ